สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ ที่น้ำหนึ่งจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งพาทุกท่านนะคะมาพบกับการอัปเดตรถนะคะ อันนี้คืออยู่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานคร ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่โซน A นะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของรถกระบะนะคะที่จะจอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาทุกท่านไปรับชมรถกระบะกันดีกว่า มาอัปเดตสต็อกว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เอามาเริ่มจากคันแรกค่ะ คันแรกนี้นะคะ จะเป็นรถกระบะหน้าแชมป์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย คันนี้ได้เป็นไฟ multi-reflector สภาพเดิมสวยเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาแอบดูข้อมูลนิดนึงนะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย 395,000 นะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่7,000 นะ 7,000 ต้นๆนะคะ 2.5e ปี 2013 ไมล์อยู่ที่ 164,000 กิโลนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยด้วยนี่นะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ Vigo Champ นี่ Hilux Vigo Champ ตัว E นะคะ 2.5e สีบรอนซ์ สีบรอนซ์ หรือ Nissan Navara Black Edition คันนี้นะคะ หาให้ดูในส่วนของล้อแม็กเดิมเดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้นะคะ 2.5D D TI VGS Turbo นะคะสีเทาดำติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้นะคะ มาดูข้อมูลเดิมราคาตั้งขาย 469,000 เราไม่ขายเราขายที่ 449,000 รถมา 20,000 ปี 2019 2.5e นะคันนี้ปี 2019 2.5e 449,000 เดิมนะคะ อยู่ที่ 469,000 สภาพเดิมสวยจริงๆนี่พาเดินดูรอบคันไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับ ไฟ daytime running light ด้วยนะคะ ก็คือส่องสว่างทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนี่นะคะ เป็นตัวนิสสันนาวาร่า Black Edition เขาก็จะมีลวดลายนะคะของเขาในรุ่นนี้โฉมนี้ ดูด้านในคันนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้สีแดงนี่เป็นปุ่ม Push Start นะคะ คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 อันนี้จะเป็นตัว Double Cab ไม่ใช่สิ เป็นตัว cab นี่ นี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น เบาะหนัง อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบทุกคันนะคะ เนี่ยค่ะ แม่แรง เนาะ พร้อมยาง อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ใครสนใจชอบนิสสันนะ เราก็มีสีเทาดำดูดุดัน ดูแบบเข้มเลย ดูแบบเข้มกลมกล่อม หรือจะเป็น 4 ประตูนะคะ ตัว isuzu นี่ isuzu รุ่นนี้โฉมนี้ 4 ประตู พาดูรอบคันดีกว่า นะคะ สภาพเดิมสวย ใครสนใจอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนี่นะคะ ได้แม็กเดิม ให้ดูด้านท้ายกันบ้าง สีดำค่ะนะคะ รถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวการันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น คันนี้เป็นตัว Z เป็นตัว Z อันนี้จะเป็น 4 ประตูนะคะ เป็น 4 ประตู มาดูภายในกันดีกว่า อ้าว อันนี้ล็อกนะคะ คันนี้นะคะ จองแล้วด้วย งั้นไปดีกว่า <laughs> คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ติดจองแล้วเราไปดีกว่า มาดู Rocco กันบ้าง นี่นะ Toyota Hilux Revo Rocco สีขาว สีขาวคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ Revo Rocco นะคะ เดิมอยู่ที่ 769,000 ลดเหลือ 759,000 นะใหม่ 70,000 ปี 2018 ลำดับที่ 2 คันนี้เป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะ ก็อาจจะส่งไม่ไหวเนาะ ก็ทางธนาคารทางไฟแนนซ์ก็ยึดมานะคะ เราก็ไปประมูลมา อันนี้จะเป็นโฉมหน้า Rocco นี่นะคะ สีขาวค่ะ คันนี้นะคะ 700,000 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 ประมาณนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ด้านหลังเป็นรถอะไร ด้านหลังเป็น Toyota โฉมนี้น่าจะเป็นปี 2016 นะ นี่นะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลย นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลย เมื่อกี้น้ำหนึ่ง พาไปดูคันนี้ดีกว่า สีสวยดี สีเทาเทาดำ อันนี้เป็น Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะ Isuzu D-Max 4 ประตู Highlander นี่ โฉมกระจังหน้า มีเขี้ยว อ่ะ นี่นะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย คันนี้ราคาตั้งขาย จากเดิม 629,000 เปลี่ยน คือลดราคา <laughs> ลงมาเหลือที่ 589,000 ปี 2021 ค่ะ ปี 2021 4 ประตูนะคะ 4 ประตูคันนี้ ปี 2021 นะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟมัลติรีไฟโปรเจคเตอร์นะ ไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ สภาพเดิมสวยแม็กเดิมจากโรงงานนะคะแม็กเดิมจากโรงงานเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดก็มา ตัว กันรอยด้วย คันนี้ได้เป็นเบาะผ้า ได้เป็นเบาะผ้า ดูอีกทีซิคันนี้ 1.9L อ่ะ เป็นตัวเริ่มต้น นี่นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น คันนี้จะเป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชันด้วยนะ มีฟังก์ชัน แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา ใครสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลย 0961984963 อยากให้น้ำหนึ่งทำคลิปอะไร request เข้ามาดูได้นะ ในส่วนของกระบะนะ ในส่วนของกระบะสภาพเดิมค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ หากเอารถของทางเพชรยนต์ไปหรือที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะ เจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังเอาหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน อ่ะ มาดู Isuzu D-Max Highlander สีขาวกันบ้าง ได้แม็กแต่งมานะคะ นี่ คันนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 500,000 กับอีก 9,000 ตัวนี้เป็นตัว Z อ่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ นะ เป็นตัวใหม่ น่าจะเป็นปี 2021 หรือไม่ก็ 22 เข้ามาดูซิ คันนี้ปี 2020 <laughs> ปี 20 599,000 2.4E นะคะ ตัว Entry นะคะ อันนี้จะเป็นโฉมเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าหมูป่าเหรอ อ่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นนี้ สีเทาดำ 4 ประตู ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 เนาะ หรือว่าจะเป็นตัวเตี้ย ใครที่กำลังมองหาตัวเตี้ยอยู่นะคะ อ่ะ นี่ ได้เป็นล้อแม็กแต่งมาสเปคแคปนะคะ คันนี้ ตัวเตี้ยค่ะ สีขาว นี่เลย ราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 479,000 ปี 2021 ถือว่าเป็นปีใหม่อยู่นะคะ ปี 2021 เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดานะคะ หรืออยากได้รถที่มี Carry Boy อันนี้น่าจะเป็นเบาะหนัง ว้าติดจองแล้วนะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะ ติดป้ายว่าติดจองแล้ว มาดูคันอื่นมั่งดีกว่า 4 ประตูสีดำ นี่ สภาพเดิมสวยจริงๆค่ะ ใครสนใจรถรุ่นไหน อันนี้ได้แม็กแต่งมานะคะแม็กซิ่งมานะคะ ติดกระจกมุมมองมาด้วยนะคะ สีดำ คันนี้ ให้ดูด้านหน้า ราคาตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้นะคะ คันไหนที่มีติด ตรงเนี้ยที่เขียนว่ารถโดนใจ เป็นรถที่ผ่านการตรวจสภาพทั้งหมด 274 รายการแล้วนะ คือเราไม่ได้ตรวจเองนะ ไอ้ 274 รายการ เราจะมีสถาบันการตรวจรถนะคะ จาก 3 ที่เลยนะคะ มี Apple CarPlay แล้วก็อีก 2 ที่ อันนี้ราคาตั้งขาย 649,000 ปี 2018 ไมล์ 78,000 นี่นะ สภาพเดิมสวยจริงๆ การันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็แสดงว่าตอนเช้าปล่อยรถไปแล้วนะคะ ถ้าว่างแบบนี้ อ่ะ ก็มีตัวเตี้ยอีกนะคะ isuzu อีก 1 คันนะคะ ตัว Space Cab นี่นะคะ 449,000 ปี 2019 บางคันนะคะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยบางคันจะเป็นรถปลดระวังจากหน่วยงานนะคะ บางทีก็เป็นรถที่มีด้านหลังก็มี เขาจะเป็นรถขนเงินมาก่อน แล้วก็บางคันที่ไม่น้อยนะคะ ก็จะเป็นรถที่ลูกค้าเดิมอาจจะส่งไม่ไหวนะคะ แล้วก็ทางธนาคารเขาก็ไปยึดมาเนาะ แล้วเราก็ไปประมูลมานะคะ รถที่เรานำมาให้คุณลูกค้า ได้เลือกซื้อกันเนี่ยก็จะเป็นรถคัดเกรดนะคะ อ่ะ นี่ก็อีกหนึ่งคันค่ะ ตัว Space Cab คันนี้รู้สึกว่าคันนี้น่าจะมีการทำท่อมา แต่ว่าตัวเครื่องตัวถังเดิมแท้แน่นอน ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น คันนี้สีดำอีกหนึ่งคัน คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 ปี 2016 ใครสนใจรถรุ่นไหนคันไหนกระบะ อยากให้น้ำหนึ่งรีวิวแบบไหน อันนี้น้ำหนึ่งพามาอัปเดตสต็อกเนาะนะคะ อันนี้คือโซน A นะคะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ ใครสนใจรถรุ่นไหนนะคะ ก็ติดตามช่องน้ำหนึ่งไว้เลย หรือว่าอยากให้น้ำหนึ่งรีวิวทำคลิปแบบไหนก็ทักทายคุยกันได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลืมบอกโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 90 วันก็ยังมีอยู่นะคะ ขับฟรี 90 วันก็ยังมีอยู่ ของเรานี้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่ของเจ้าของเขาเองนะคะ เราไม่ได้เช่า เปิดมา 23 ปีแล้วนะคะ ทางเพชรยนต์นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเต็นท์ รถมือสองมา 23 ปีแล้วนะคะ ก็อันนี้คือเป็นที่ของเราเอง เราคัดเกรดรถคุณภาพทุกคันนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะนะคะ สภาพเดิมคัดเกรด เข้ามาทดลองขับได้ฟรีโปร ยังมีโปรขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ด้วยนะคะ หรือว่าดอกเบี้ย อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 6 เดือนก็มีค่ะ ใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ